สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดราคาทองคำวันนี้ล่าสุดผันผวน เก้า ครั้งวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมทีมข่าว Daily Life Express ได้รับรายงานว่าสถานการณ์ราคาทองคำในประเทศไทยยังคงมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันโดยสมาคมค้าทองคำเปิดตลาดครั้งที่หนึ่งเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยราคาทองคำผันผวนทั้งหมด เก้า ครั้งดังต่อไปนี้ครั้งที่หนึ่งเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีปรับขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครั้งที่สองเมื่อเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีปรับขึ้นห้าสิบบาทครั้งที่สามเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีปรับขึ้นห้าสิบบาทครั้งที่สี่เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีปรับขึ้นห้าสิบบาทครั้งที่ห้าเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีปรับขึ้นห้าสิบบาทครั้งที่หกเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีปรับขึ้นห้าสิบบาทครั้งที่เจ็ดเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีปรับขึ้นห้าสิบบาทครั้งที่แปดเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีปรับขึ้นห้าสิบบาทครั้งที่เก้าเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีปรับลดห้าสิบบาทอย่างไรก็ตามส่งผลให้ราคาทองคำวันนี้ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาทขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่วนทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ขอบคุณค่ะ